สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮากะได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะค่ะ กลับเมืองไทยแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งกะได้ถ่ายคลิปริมหน้าต่างของเครื่องบินมาฝากเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ของข้างบนเนาะค่ะ ก็คือบนอากาศนั่นล่ะ ก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เห็นภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ ก็เลยได้เก็บคลิปมาฝากทุกๆ คนเนาะ สำหรับวิวข้างหน้าต่างของเครื่องบินนะกะ ช่วงจังหวะขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ช่วงจังหวะที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นล่ะ ก็สิมีบางช่วงเนาะ ที่เฮาสิเห็นพระอาทิตย์ เห็นแสงตะวันเนาะค่ะเนาะ เฮามองออกไปนี่ก็สิสวยงามมากเลยนะ ก็เลยได้เก็บคลิปมาฝากทุกๆ คนเนาะค่ะ สำหรับเส้นทางการบินกลับบ้านของเฮานี่ เฮามากับสายการบินกาตาร์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งนะเริ่มจากเฮลซิงกินะ มาลงกาตาร์เนาะค่ะเนาะ นี่นะ ด้วยหน้าจอมอนิเตอร์นี่เฮากะสิเบิ่งเอาเนาะ เพิ่นกะสิมีบอกเบิดนั่นละ เริ่มต้นจากเฮลซิงกิ แล้วกะสิมาลงโดฮาเนาะค่ะ แล้วกะสิผ่านไสแน่ ผ่านประเทศใดแน่ ผ่านเมืองใดแน่นี่นะ ด้วยหน้าจอมอนิเตอร์นะสิบอกเบิดทุกอย่างเนาะค่ะ เฮากะเบิ่งเอาเนาะ การเดินทางเฮากะเบิ่งเอาล่ะ แต่ว่าด้วยหน้าจอมอนิเตอร์นี่กะบ่ได้บอกแค่เส้นทางเด้อค่ะเด้อ ก็คือดูหนังฟังเพลง ตามอิริยาบถของเฮานั่นน่ะ กะแล้วแต่เฮาเนาะ กะสิมีบอกหมดนั่นล่ะ สำหรับหน้าจอมอนิเตอร์เนาะ บอกระยะทางนำ บอกความสูงนำเนาะ อีกจักชั่วโมงจั่งค่อยสิได้ลงจั่งซี้นะ ก็คือบอกหมดทุกอย่างล่ะ ก็แล้วแต่เฮาเนาะ คันเฮาบ่อยากเบิ่งหน้าจอมอนิเตอร์ เฮาอยากเบิ่งริมหน้าต่างนี่ เฮากะเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าหากเป็นช่วงจังหวะที่ว่ามันมืดน่ะ กลางคืนน่ะ มันก็สิแนมหยังบ่เห็นนะ มันก็สิมืดไปเลยเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับช่วงที่ไก่ขันบ้านทุ่งมานั่งรถ โอ๊ย นั่งเครื่องกลับบ้านนี่ ก็คือเฮามากลางวันเนาะ เฮาก็เลยได้เห็นแสงพระอาทิตย์เนาะนี่นะ แสงพระอาทิตย์ส่องเนาะค่ะ ด้วยอุณหภูมิข้างนอกนะมันติดลบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฮาน่ะอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ เฮากะแนมออกไปนี่เฮาสิเห็นวิวที่แบบ ที่แปลกตามากเลยนะ มันก็เป็นความโชคดีของเฮาเนาะ ที่เฮาเดินทางกลางวันเนาะค่ะเนาะ มันเฮ็ดให้เฮาเห็นเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเดินทางของเฮานี่มันสิ พบทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นล่ะ ก็คือหมายความว่าสิเจอทั้งกลางวันกลางคืนนั่นล่ะ อีกช่วงหนึ่งนะเฮาสิเจอกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ช่วงจากกาตาร์ไปเมืองไทยเฮาน่ะ ช่วงนั้นมันสิเป็นกลางคืนเนาะ นี่นะ หน้าจอมอนิเตอร์เนาะ ที่เพิ่นบอกสายการบินนั่นล่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่อยากเบิ่งหน้านี้ เฮาก็ไปเบิ่งหนัง เฮาไปฟังเพลงได้นะ แล้วก็ไปเบิ่งการ์ตูน ไปเบิ่งอิหยังก็ได้ ก็คือเฮาแล้วแต่เฮาสิเปิดเบิ่งนั่นล่ะ สำหรับหน้าจอมอนิเตอร์นี่ก็คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เฮาเบิ่งเนาะค่ะ แต่สำหรับไก่ขันบ้านทุ่งกะถ่ายคลิปจังหวะที่ว่าเครื่องบินบินอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็คือผ่านเมืองใด ผ่านประเทศใดจั่งซี้ล่ะ ก็คือถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะอยู่ในระหว่างช่วงประเทศใดจั่งซี้นะ ตามสายการบินนี่ล่ะ ตามเครื่องบินลำนี้ล่ะ <laughs> เพิ่นก็สิบอกเนาะว่าตอนนี้เฮาอยู่เหนือน่านฟ้าของใครเนาะค่ะ อันนี้ก็ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ช่วงใต้ท้องเครื่องบินนั่นล่ะ ตามจุดขาวๆ นั่นแหละเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป้าหมายเนาะ เฮลซิงกิ โดฮาเนาะค่ะ สำหรับการเดินทางของไก่ขันบ้านทุ่งมื้อนี้ ไก่ขันบ้านทุ่งกะมาสองต่อเนาะค่ะเนาะ ก็คือเฮามาต่อเครื่องอยู่เมืองกาตาร์เนาะค่ะ อยู่โดฮาเนาะค่ะ เฮามาเส้นทางนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่หน้าจอมอนิเตอร์นี่ก็สิบอกว่าเหลือเวลาจักชั่วโมง แล้วก็ความสูงเท่าใด ข้างนอกอุณหภูมิเท่าใด นี่ก็คือสิบอกหมดทุกอย่างเลยเนาะ สำหรับเครื่องคอมเครื่องนี้น่ะ ก็คือดูหนังฟังเพลงไป รีแลกซ์ชีวิตไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เบิ่งวิวข้างหน้าต่างไปนำเนาะค่ะ นี่นะ ข้างนอกน่ะหนาวหนาวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิติดลบนั่นน่ะ สำหรับอุณหภูมิข้างนอกเนาะค่ะเนาะ สิติดลบนะ นี่ก็เป็นริมหน้าต่างช่วงกลางวันเนาะ ที่ไก่ขันบ้านทุ่งถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง